สวัสดีค่ะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ได้ฉีดโควิด วัคซีน วัคซีนโควิดเข็มแรกนะคะ ของ บริษัทของ sinovac นะคะ ก็ไม่เจ็บ ไม่มีปัญหา ไม่บวม ไม่ช้ำ ไม่ ไม่มีไข้ แล้วก็อาจจะมีอาการง่วงบ้างนะคะ หลังจากที่ฉีดยาแล้ว แต่ก็สักประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะถึงจะมีอาการง่วงเนาะ คือ แต่การปฏิบัติตัวก่อนที่จะไปรับวัคซีนนะคะ ก็จะมี นอนแต่หัวค่ำ อ่า แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เช้ามาก่อนจะที่จะไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลก็จะดื่มน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ค่อยๆจิบไป แล้วก็ มี อ่า ก็แนะนำสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะคะ ก็ทานยาแก้แพ้ไปด้วยก็ได้นะคะ ก็ดี อ่า แล้ว ก็ไม่มีปัญหานะ แต่ถามว่าก็คุยกับคนอื่น บางคนดื่มชากาแฟมาแล้วก็มาฉีดวัคซีนเขาก็ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันตามตรงก็คือเรื่อง เรื่องการแพ้น่ะ มันเป็นเรื่องที่แต่ละบุคคลนะ การไวต่อสิ่งกระตุ้น มัน มัน มันหลายปัจจัยแต่ละบุคคล แต่โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่มีโรคประจำตัวและไม่แพ้ยานะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ ฉีดไปตั้งแต่ตอนประมาณ อ่า เก้าโมงนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังโอเคไม่มีปัญหา ก็เลยอยากจะบอกให้คนที่กำลังคิดที่ ที่กำลังจะไปฉีดได้มั่นใจว่าโอเคเราอาจจะพบเคส หก เจ็ด แปด รายหรืออะไรเงี้ย แต่ในหลายๆเคสคือไม่มีปัญหา ก็อยากจะให้อุ่นใจ เพราะ เพราะต้องเข้าใจว่า อ่า การแพ้วัคซีนหรือการแพ้อะไรมัน มันมีปัจจัยอย่างอื่นร่วมด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่ามันปัญหามันมาจากวัคซีนอย่างเดียว นะคะ ขอให้ทุกคนอุ่นใจเนาะ แล้วก็เชื่อมั่นได้ ก็ดูแลตัวเองให้พร้อมนะคะ ก่อนที่จะไปรับวัคซีน ก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ช่วยได้